ชอบดนตรีแจ๊สจากการเริ่มเล่นเครื่องเสียง วินเทจมาก่อน ก่อนหน้านี้ก็ฟังพวก audiophile ทั่วไปครับฟังไปฟังมาก็ มาเริ่มฟังดนตรีแจ๊สมาเจอพวกคุณเจมี่เนี่ยไปที่ร้านเขาบ่อยๆเนี่ย ก็จะมีคนที่ อย่างพี่โอเนี่ยเขาฟังดนตรีแจ๊สมาก่อน เราก็เรียนรู้จากตรงนั้น แล้วพอฟังไปฟังมาก็ฟังทุกวัน <laughs> ตอนนี้ก็เริ่มติดพวกดนตรีแจ๊ส มันก็ยาวมาถึงตอนนี้ครับที่ว่า ถึงเปิดร้าน <laughs> เกี่ยวกับดนตรี ร้านนี้ ก็เกิดจากการพูดคุยกันที่ ร้านคุณเจมี่แหละ ก็มี3คนเนาะ มีคุณเจมี่ พี่โอซิเล พี่ตะวันเนี่ย ก็คุยกัน ช่วยกันคิดเนี่ยสร้างโปรเจกต์นี้ขึ้นมาด้วยกัน
คุยกันกับคุณเทิดว่าอยากทำเป็น jazz room แล้ว ตัวตั้งต้นเลยก็คือ JBL Heartfield จากนั้นก็เลยต้องทำการบ้านต่อมาว่า JBL Heartfield เนี่ยจะเอาอะไรมาเล่นกับมัน ตอนแรกเลยเรากะว่าจะเอา มาล้านแปด ก็ซื้อแล้วนะ <laughs> สั่งซื้อมาแล้ว แต่เมื่อของมาเสร็จเรียบร้อยแล้วมาทดลองกลับกลายเป็นว่า 300B Single End เนี่ยเสียงดีกว่า เราก็เลยจับ 300B Single End ซึ่งใช้หลอด Western Electric ทั้งหมดเนี่ย มา เป็น power amp ขับของเครื่องเสียงชุดนี้ แล้วเสร็จแล้วก็เลยย้อนกลับมา ตรง preamp เนี่ยซึ่ง ที่ประสบการณ์ที่เราใช้กันเนี่ยภาค phono ของ Marantz 7เนี่ย เราโอเคกับมันที่สุด เราก็เลยเลือก Marantz 7เป็น phono พอในส่วนของเครื่องเล่นแผ่นเสียง โดยทั่วไปเขาก็นิยมใช้เครื่อง DJ กัน ซึ่งเรามาคุยกันแล้ว discuss กันเสร็จว่าเฮ้ยเราต้องการคงความเป็นวินเทจ นะแล้วก็เลยเลือก Lenco L75 ซึ่งจริงๆแล้วเป็นเครื่องที่ราคาไม่แพงนะ ราคาถูกมาก แล้วก็มาทำหน้าตาให้เหมือนกัน 2 เครื่อง เพื่อเอาไว้เปิด mono เครื่องหนึ่งแล้วก็สเตอริโอเครื่องหนึ่ง อย่างอื่นเนี่ยเดี๋ยวอาจจะมี Open Reel แล้วก็สตรีมเมอร์ที่มีใช้อยู่คงเป็นตัวสำหรับสำรอง แต่หลักๆในร้านนี้น่าจะเป็นเปิดด้วยไวนิลมากกว่าครับ
คือ Birdland Jazz Room เนี่ย ที่จริงมันควรจะ มีห้องฟัง หรือว่า ลักษณะอะไรคล้ายๆกันเนี้ยให้มากกว่านี้ เพื่อที่ให้คนที่เป็น ชื่นชอบดนตรีด้วยกันในแนวเดียวกันเนี่ย ก็จะได้มานั่งฟังเพลงคุยกันมีเครื่องดื่มบ้างอะไรเงี้ย feeling แบบนี้มันน่าจะทำให้คนฟังเนี่ย เกิดมีการโต้เถียงกันนะครับพี่อยากให้มีการโต้เถียงกันตรงที่ว่าคุณฟังแผ่นนี้ขึ้นมายกตัวอย่างแล้วคุณคิดว่าแผ่นนี้เป็นยังไงคนต้องคิดยังไงแล้วได้มีการพูดคุยกันมันจะได้เป็นอะไรศูนย์รวม จุดหนึ่งที่คือ จุดหนึ่งที่มันนัดเจอกันอาทิตย์ละครั้งสองครั้งเพื่อจะ ผ่อนคลายร่วมฟังเพลงเอาแผ่นมาฟังกัน แล้วก็ วิจารณ์กันอะไรเงี้ยมันน่าจะมีให้มากกว่านี้ในประเทศนี้พี่ว่า เราก็เลยคิดว่า Birdland Jazz Room เนี่ยมันน่าจะมี feel ลักษณะแบบนั้นใช่ไหมฮะ
ร้านเนี่ยก็จะมีคอนเซปต์3อย่างนะที่วางแผนไว้ก็ จะมีคนที่ชอบเครื่องเสียงวินเทจแล้วก็ดนตรีแจ๊ส แล้วก็มีงานศิลปะแซมมานิดหน่อยผมพยายามจำลองบรรยากาศ ให้เป็นเหมือน living room เพื่อนๆมาจะได้รู้สึกแบบ relax เหมือนอยู่บ้านมีคนเปิดแผ่นให้ฟัง มีเครื่องดื่มเสิร์ฟ
พี่เป็นคนชอบฟังแจ๊สก็เลย อยากจะเริ่มที่เรื่องของดนตรีแจ๊สเน้น scope ของเพลงให้อยู่ที่ดนตรีแจ๊สเป็นหลักก่อน เพื่อที่ให้คนที่ฟังคนแจ๊สด้วยกันเนี่ยมานั่ง พบหาสังสรรค์กันแลกเปลี่ยนแผ่นด้วยก็ได้อะไรเงี้ย เพื่อมันจะดีมันน่าจะมีแบบนี้นะอาจจะที่อื่นจะเป็นพวกร็อกพวก heavy อะไรก็ว่ากันไปแต่ไม่จำเป็นต้องใหญ่โตอะไร มันเป็นคล้ายๆที่พักผ่อนอะสำหรับวันหยุดของคนที่มี รสนิยมเดียวกัน
เรามีพื้นที่อยู่ที่พัทยา ก็ลงตัวที่ว่า ไอ้ร้านเนี่ยมันมีเป็นร้านชากาแฟชั้นล่างอยู่แล้ว ผมก็เลยมาขอพี่ชายเนี่ยข้างบนเนี่ยอยากทำเป็นร้าน jazz room เอาไว้ฟังเพลงตอน เย็นๆอะไรอย่างเงี้ยว่าลูกค้าทานอาหารเสร็จแล้ว ขึ้นมาฟังเพลง relax มีเครื่องดื่ม ก่อนกลับบ้านอะไรประมาณนี้ครับ